มีเวลาไม่มาก
เพื่อน พวกเรามาอยู่ที่ไหนเพื่อน
เราไปเถอะ
เรามาเที่ยว
เรามีเวลาไม่นาน
ไปไหนอ่ะ ไอ้มาเที่ยวป่าเฉยไอ้ใส่ชุดเตรียมเราไม่ได้มาเที่ยวทะเลเหรอ
มางั้นเราวิ่งไปสำรวจตรงนั้น
โอเคเราไม่ได้มาเที่ยวทะเลเดี๋ยวมันหนาว
โอ้ถ้าดูใส่ชุด
เดี๋ยวผมมาเที่ยวทะเลกัน หนาวแต่เฮ้ยเดี๋ยวไฟช็อตนะ เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้ย ไฟช็อตไฟช็อต
ยังไงบ้าง เราไปสำรวจตรงนั้น
เราเข้าอยู่ในบ้านกัน เอียด
อุ้ยอันนี้บ้านไม่สมประกอบ
เรา
มาแล้ว
เราต้องไปหา safe house
อันนี้ไปทางนี้
เราต้องไปหา safe house เดี๋ยวเพื่อนมาตามมาตามมาเจ้าอยู่ไหน บ้านหาย
อยู่ไหนอะ
อ้าวอยู่มาเจอตรงบ้านที่เดิมจบ
ที่ไปแนะนำไปเลยอย่าวิ่งอ่ะ เหนื่อย
อืม
เจ้านำไปเลย วิ่งได้นะวิ่งได้ วิ่งช้าจัง
ไอ้ฟาร์มเจอบ้าน safe house ตามมาตามไอ้ฟาร์มบ้านหลังนั้นเนี่ยเจอแล้วอืมหลบได้หลบเข้าหลบเร็วเข้าไปหลบเร็ว
ใช่ใช่ใช่ มองในบ้านหลังนี้กัน
นี่นี่เราเราต้องไปตัด ทำอะไรดี
เข้ามาเข้ามาเข้ามา จะปิด
หาดูตัววัน แล้วเขาอยู่นี่ทั้งวันเลยในนี้มีอะไรบ้าง มี telephone ฮัลโหลฮัลโหล what's up
เขาแล้วเราโดนเราโดนแกล้งไง
อืม ไม่ดี ใครเป็นคนไม่ดีใช้หน้ากากกันแก๊ส มาฟังเปิดตู้ ที่มาฟังเฮ้ยใครว่าแม่งอุ้ยไอ้นั่นแม่งอย่างน่ากลัวเลย
โอเคแค่นั้น
อย่าปิดไฟนะ
จะปิดไฟใช่
ฟัง
มันเป็นคนดี
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไอ้นี่เป็นคนดีดีนะมันไม่เปิด
ไอ้กบอืมใช่
ประตู
นึงเปิดเปิดไฟฉายก่อนดิ เพื่อเปิดไฟฉายไฟ
เดี๋ยวเล็กมันอยู่แถวนี้
มีเธอนี่เหรอรู้ได้ไง
เราเป็นที่จะต้องอยู่ในบ้าน
เฮ้ยใครยังเปิดประตูวะ ปิดประตูดิไอ้นี่นี่ ถามเออ
เออมันมีอยู่ข้างนอก
แค่อยู่ด้านนอกเลย เฮ้ยไอ้นี่จะเปิดให้มันเข้ามาทำไมล่ะ ไอ้กบ
เออปิดดิ
ไอ้กบปิดประตูดิ ไอ้กบ
เคปิดแล้ว
อย่า เปิดไฟมันไม่ใช่แค่เปิดไฟใช่เปิดไฟเลย อู้ดูมันมาแล้ว มันมันวิ่งมันอยู่รอบบ้านฟาน มันพังประตูเข้ามาแล้วเว้ยตัวใครตัวมัน
ไม่ได้พัง มันเปิด
แล้วมาเปิดประตูทำไมวะ ตายเลย เอือ อยากรู้ทำไมอยากฟังอยากรู้ทำไมมันตายเว้ย อยู่ไหนเพื่อนเปิดไฟ
มั่วละ เดี๋ยวเดินตามคมเนี่ยไปหา เราหากันไม่
อยู่นี่กัน เดินอยู่รอบป่าแล้วเนี่ย รอบมันมาแล้ว ป่า
มาคนน่ากลัว ตอนกลางคืน
เดี๋ยว
มืดเกินมืดเกินจริงอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มมีตัว อ๋อเมื่อกี้แค่แผ่นดินไหวเฉยไม่ต้องกลัว เออต้นไม้เดี๋ยวฟันบอกว่าจะไม่มานะ
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไง เจอกันละ
แล้วเพื่อน เฮ้ยสวัสดีเพื่อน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 ทางคิว
เดินเจอกันตอนกลางคืนเนี่ย
บางบางคืนจะ
เฮ้ยนี่มันอยู่นะ
ปิดไฟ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 ถอยถอยถอยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันได้ยินเสียงปิดไฟถอย ตรงตรงนั้นมีอะไร
มันอยู่ข้างนั้น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันคือ airdrop
เก็บไอ้ดอกดิฟามีปืนนะ ในดอกมีอะไร
เดี๋ยวคน airdrop
คนคุยคุยคุยขยะหาเศษอาหารกินลูกม้าประทังชีวา อยาก
อะไรนี่
อยากได้สุดคืออะไร
ไม่ใช่เนี่ยอะไร
เอาเอายาแล้วกัน
เราเอามาใช้ไม่ได้
ยานะ
ไม่ไฟฉายอันใหญ่
เอาใช้สายตาก็ไปใช้ใหญ่เพราะไปใช้ใหญ่ว่าใช้สายตามันเปล่าฟันเองเอาเอาดูดิแต่อย่าเพิ่งใช้นะตอนนี้เดี๋ยวใช้ยามฉุกเฉิน เพราะนี่เขาจะจะคน
กี่ลอง
ขอขอขอคนสะพานไปก่อนนึงนะเพิ่ง คนละคนได้ครั้งเดียวอ๋อ มันมียาอยู่สามอันเลยฮิว เสียงอะไรวะ
เป็นไร
คิดว่ามันมาเมื่อไหร่ก็ได้มัน
โอ้ ถ้าเห็นตาสีแดงอยู่แถวนี้เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว
อยู่ไหนฟานหาไม่เจอฟานไม่เจอต้องกล่องใหม่ดิ เอาตรงนี้เหรอ
ก็นี่ไง
ไอ้เปิดไฟฉายไอ้เปิดไฟฉายไอ้เปิดไฟฉายอันใหญ่ได้ป่ะดูดิ
หลอนละ ไม่รู้มัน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 เขียนว่า no P O W E R
ไม่มีแบต ไม่มีแบตเอาเพื่อนหันตาเอาสมที่สี่ทีวี
นะ ไม่ใช่แบบนี้เลย
ดีเพื่อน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 เพื่อน
มันเป็นแบบ
มันมาแล้วฟาน
เขามากันตรงนี้เต็ม
มันมาแล้วฟานหนีหาที่หาที่กบดานใหม่ฟานเราตามมา หลังมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเป็นไงอ้า วิ่งวิ่งว่าอายุรันนี่ตัวใครตัวมันเห็นล้าหน้าฟาน ความเร็วดังแสง
ไม่
มันตามมาแล้ว
เราไม่
วาย
ตายปะ
ไม่ตายแต่มันตามมา
ดาวดาว
เร็วเหนือแสงอ่ะคิวไอ้นี่ เอือ